ครับก็สวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์ก็คงมาพูดกันต่อ พระราชบัญญัติยานะฮะสองพันห้าร้อยสิบในตอนที่สาม อาจารย์ก็พูดไปหลายมาตราแล้ว นี้มาดูในตอนนี้นะครับพูดถึงมาตราที่สี่สิบแปด นะผู้อนุญาตจะออกใบอนุญาต ให้ผลิตขาย หรือนำเข้ามาในนั้น นำเข้ายาเข้ามาในราชอาณาจักรนะซึ่งเป็นยาแผนโบราณ นะเมื่อปรากฏว่าผู้ขออนุญาตอันนี้ก็หมายถึงว่าการที่เราจะขออนุญาตไม่ว่าจะผลิตขายนำเข้าแล้วเราจะต้องมีกระบวนการเตรียมอะไรบ้างก็คืออันที่หนึ่ง เป็นเจ้าของกิจการ และเป็นผู้ที่มีทรัพย์สิน หรือฐานะพอที่จะตั้งและก็ดำเนินกิจการได้ นะในบางที่ก็อาจจะต้องดูเอ่อ statement หรือ เอ่อ มีมี statement หรือมีเงินบัญชีอยู่ในเท่าไหร่ที่จะดูในส่วนนี้ที่จะเปิดร้านขายยาหรือเปิดสถานที่ผลิตหรือนำเข้านะครับก็ทางนี้ทางผู้อนุญาตก็จะต้องขอดูอันนี้ด้วยสองมีอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีบริบูรณ์นะครับ มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยก็มีชื่อทะเบียนบ้านมีชื่ออยู่ในประเทศอยู่ในทะเบียนบ้านซึ่งอยู่ในประเทศไทย อันนี้เป็นคุณสมบัติหลัก และก็ไม่มีลักษณะต้องห้ามก็คือต้องไม่เคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุด หรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้จำคุกในความผิดที่กฎหมายบัญญัติให้ถือเอาการกระทำโดยทุจริตเป็นองค์ประกอบ หรือความผิดตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดให้โทษ กฎหมายว่าด้วยวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทกฎหมายว่าด้วยการขายยาหรือพระราชบัญญัตินี้เว้นแต่พ้นโทษมาไม่น้อยกว่าสองปีก่อนวันขอรับอนุญาต อันนี้ก็คงต้องมาดูว่าเราคนที่ขออนุญาตนั้นต้องไม่เคยได้รับโทษจำคุกหรือคำพิพากษาในคดีที่เกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษเกี่ยวกับวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท นะครับแล้วก็ เรื่องของ การขายยาด้วยนะฮะเว้นอันนี้เว้นก็หมายถึงว่าต้องพ้นถ้าถ้าเคยเป็นหรือเคยได้รับโทษอันนี้แล้วต้องพ้นโทษมาไม่น้อยกว่าสองปี ถึงจะได้มีสิทธิ์ที่จะขอรับใบอนุญาตในส่วนที่ผลิตขายนำเข้านี้ได้ด้วยครับผม ต้องไม่เป็นคนวิกลจริต หรือคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถนะครับอันนี้ก็คงต้องศาลเป็นผู้สั่ง ไม่เป็นโรคที่มนตรีประกาศตามราชกิจจานุเบกษาก็คือจะต้องมีใบรับรองแพทย์นั่นเองแพทย์ก็จะเป็นผู้วิเคราะห์ว่ามีโรคตามที่ประกาศกำหนดไว้หรือไม่ นะครับอันที่เจ็ดมีสถานที่ผลิต นะสถานที่ขายสถานที่นำเข้าสั่งยาเข้ามาในราชอาณาจักรหรือสถานที่เก็บยาสะอาดถูกลักษณะก็คงต้องมีระเบียบเกี่ยวกับการตรวจนะว่าสถานที่ผลิตการขายนำเข้านั้นสะอาดถูกต้องตามสุขอนามัยหรือไม่นะครับก็คงเป็นเรื่องของรายละเอียดในกฎกระทรวงต่อไป นะครับอันที่แปด ใช้ชื่อในการประกอบพาณิชกิจไม่ซ้ำหรือคล้ายคลึงกับชื่อที่ใช้ในการประกอบพาณิชกิจของผู้รับอนุญาต ซึ่งอยู่ในระหว่างถูกสั่งพักใช้อนุญาตหรือสั่งเพิกถอนอนุญาตที่ยังไม่ครบหนึ่งปี นะเช่นสมมติว่าเราใช้ชื่อ ร้าน ร้าน ร้านเอเภสัชอย่างเงี้ย ร้านเอเภสัชปรากฏว่าร้านเอเภสัชนั้น นะฮะ ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ อืมอืม <laughs> ใช่เลยใช่เลย <laughs> ได้ได้ได้จ้ะจ้ะ ครับผม ครับผมค่ะ จ้ะ ฮัลโหลครับเดี๋ยวคงต้อง จบตอนนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว